ไผ่มีกิ่งไม้ทั่วๆไปที่แห้งๆมีทลายปาล์มที่ผ่านการเพาะเห็ดฟางแล้วเราสามารถเอามาเพาะเห็ดตัวนี้ได้บนแผ่นดินของเรานะคะเห็ดตัว
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในโรงเพาะเชื้อก้อนเห็ดอยู่นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องเห็ดกันเพิ่มเติมนะคะ ได้สาระดีๆมากเลยค่ะ
ที่21วันนี้วันที่เท่าไหร่เอง
มาที่8
วันที่8เพราะฉะนั้นใช้เวลาแค่
ค่ะ เกือบ20 วันแล้วนะคะ
ค่ะเดินเร็ว
18 19 วันน่ะ
21ใช่
นี่แสดงว่าเดินแล้วใช่ไหม
ที่เดินเร็วเพราะว่าอากาศที่ผ่านมามัน ค่ะ
เย็น
ค่ะอันนี้จะเป็นนางนวลค่ะอันนี้ฮังการีก่อนนางรมฮังการี รู้จักไหมคะดอกสี
รู้จักค่ะสีน้ำตาลน้ำตาลไหม
นางรมฮังการีดอกสีขาวค่ะ ถ้าถามเด็กถ้าถามนักเรียน
แล้วนึกว่าสีน้ำตาล
นางฟ้าดอกสีอะไรนักเรียนจะบอกว่านางฟ้าสีขาวเพราะเคยรับรู้ว่านางฟ้าต้องบริสุทธิ์ขาวผ่อง
ฮังการี
แต่ดอกสีขาวคือนางรมฮังการี
เออ
นะคะ
อ๋อ
ค่ะนางรมฮังการี
นึกว่านางฟ้าสีขาวหลายหลาย
อันนี้จะเป็นนางนวลค่ะ
นางนวล
นางนวลดอกจะสีโอรสสีส้มสีชมพู
อ๋อ
เนี่ยมันจะอยู่โทนนี้ค่ะขึ้นอยู่กับอากาศเหมือนกันก็จะส้มจัด
พ่อนี่นะสื่อได้ละหนูอยากได้อยู่พูด
จะออกชมพูอะไรเงี้ยค่ะ
หากินอย่าง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น นางรมดำนางรมดำเป็นเห็ดที่ ระหว่างนางฟ้ากับฮังการี
ผสมกัน
ค่ะ
ผสมกันออกดอกได้ดีตัวนี้จะเป็นตัวที่วันข้างหน้าจะมาแทนเห็ดนางฟ้าและ
อ๋อ
อ๋อ
ฮังการีเห็ดนางฟ้าพอร้อนหน่อยไม่ออกดอก
อ๋อ ค่ะ
แต่นางรมดำหรือนางรมเทายังออกดอกอยู่
ค่ะ
ถามว่าฮังการีออกไหมร้อนออกแต่
ค่ะ
ฮังการีจะมีจุดด้อยตรงที่ว่ากลีบจะบางอ่อนแอหลังการเก็บเกี่ยวแล้วไม่สามารถที่จะอยู่ข้ามวันข้ามคืนได้
อ๋อ ค่ะ
ถึงอยู่ได้ออกมาก็ไม่สวย
ค่ะ
แต่ตัวนี้จะตอบโจทย์
ตอบโจทย์
แทนนางฟ้ากับฮังการีนะคะตอนนี้เวลานี้ที่สวนเห็ดเองเฉพาะตัวเนี้ย เริ่มเพาะตัวนี้ไว้รอรับลูกค้า
อื
ค่ะ
ม
แต่นางฟ้าก็ยังยืนพื้นอยู่เพราะคนยังติดคำว่านางฟ้านางฟ้า
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเราส่วนมากจะนางฟ้า
อันนี้จะเป็นเห็ดเยื่อไผ่
อื
อ้าวเห็ดเยื่อไผ่เออ
มอันนี้คือก้อนเห็ดเยื่อไผ่ค่ะ
ปลาต้อยละปลาต้อย
ก้อนเห็ดเยื่อไผ่
เราสองหมื่นดิ
อยู่บ้านพ่อก็ได้เลย เป็นหัวเชื้อของมันเป็นหัวเชื้อเราจะเอาเชื้อเนี้ยไปเพาะค่ะ
อันนี้
เราจะเอาเชื้อเนี้ยไปเพาะในแปลงเพาะส่วนมากแล้วถ้าเป็นเมืองจีนก็จะเพาะในโรงเรือน
คือเนื้อเยื่อ
แต่บ้านเราแผ่นดินเรามันไม่จำเป็น
ค่ะ
เราเพาะในแผ่นดินเราได้
อ
เรามีแผ่นืดินเราสามารถทำได้เรามี
ม
ใบไผ่ มีลำไผ่ มีกิ่งไม้ทั่วๆไปที่แห้งๆ มีทลายปาล์มที่ผ่านการเพาะเห็ดฟางแล้ว เราสามารถเอามาเพาะเห็ดตัวนี้ได้บนแผ่นดินของเรานะคะ เห็ดตัวนี้ร้อนชื้นหน้าหนาวก็ไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
เมืองจีนเขาจะเพาะได้เดือนปีหนึ่ง3 เดือน
ค่ะ
เพราะของเขาหนาวเกือบทั้งปีแต่บ้านเราเพาะได้ทั้งปี
ค่ะมีคำถาม มีคำถามนะคะในส่วนของป่าไผ่ถ้าเป็นแถวปราจีนบุรีเนี่ยเขาจะใส่พวกมูลสัตว์นะคะมูลขี้ไก่ขี้วัวอย่างเงี้ยเห็ดตัวนี้สามารถที่จะไปเพาะได้ไหมคะ
มันอยู่ได้ค่ะมันอยู่ได้ค่ะ
ไม่เมานะคะเวลากิน
ไม่ต้องบาน ให้มันตุมๆนี่แหละ แล้วเราก็เอาวุ้นมาเจอเมื่อไหร่ลอกวุ้นมาทาหน้าเลย มีแผลอักเสบทาไปเลย
อ๋อ
จัดไปต่อไปนี้คงจะหากันตรึม
อืมเดี๋ยวจะเขาปลาไผ่ข่อยนะ
เฮ้ย
ทาเสร็จ
ไอ้
ข่อยจะไปเอาปลาไผ่เจ้าละมั่ง
อย่างคนซื้อเซรั่มไป
ปรี
ซื้อครีมไป
ข่อยบ่มีเด้
บ้า
100 คนไม่ใช่ว่าดีหมดทุกคนนะ อาจจะมีคนหรือ2 คนถามแพ้อะไร บางทีเราก็ต้องแต่งกลิ่นเนาะ
ค่ะ
ด้วยเห็ดอย่างเดียวมันก็มีกลิ่นค่อนข้างที่จะเบื่อเราก็ต้องใส่น้ำหอมืเข้าไปคนอาจจะแพ้ตัวนั้น
อ ม อ๋อต้องแพ้ในส่วนผสม
ค่ะ นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เจอสดไม่ต้องกลัวมันเลย เจอสดลอกมาทาเลย
เป็นหัวเชื้อเป็นหัวเชื้อเอาไปตัดแบ่งแยก
ค่ะ
ค่ะ
ลงดินใช่ไหมคะเฉพาะก้อนเดียวนี้ใช่ไหมได้เยอะเลย
ค่ะเขาจะไปบี ค่ะ จะไปบี ก้อนหนึ่งเราจะใช้จริงๆแล้วได้ประมาณสักครึ่งตารางเมตรเท่านั้น
ครึ่งตารางเมตรหนึ่งก้อน
ค่ะ เราจะทำเป็นแปลงเหมือนเห็ดฟางอะค่ะ
อ๋อที่เอาไปลงดินลงดินลงดินอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนคล้ายๆเห็ดฟางค่ะนะคะ
เอา ติดดินไปเลย
ก้อนละเท่าไหร่คะอาจารย์
ที่นี่ขายอยู่30 บาท แต่ไม่ต้องซื้อนะคะ
30 บาทอ๋อให้ฟรีใช่ไหมคะวันนี้
เขาถูกจองหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าให้ฟรีค่ะโอ้ดีใจหมดเลยค่ะ
จองแล้ว ไม่
อยากจะดูเชื้อเห็ด
เผื่อวันหลังอ่ะ
อ่า
นะเราเอาเบอร์โทรอะไรเงี้ยเขาอันนี้เราได้ไหม
ค่ะ
จองมาได้เลยค่ะ
ได้ไหม
แต่จองต้องวางตังค์ด้วยนะ
เราเอา
ดูเห็ด
อันนี้จะเป็น
จองลมได้ลมใช่ไหมคะ
มิลกี้ มิลกี้ที่เมื่อสักครู่ที่ถามกันน่ะ เนี่ยมันได้เวลาที่จะไปฝังดินแล้วแต่เรายังไม่ว่างมันก็เริ่มอยากจะออกดอก
อ๋อมิวกี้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 
ถามมาออกอย่างนี้ได้ไหมดอกสวยด้วยแต่มันได้เล็กๆไงมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มแต่ถ้าเราไปฝังดินเราจะได้ดอกใหญ่ๆนะคะ
อืม
นี่ เนี่ย
เห็ดมิลกี้
เนี่ย ขายนะคะมิลกี้ก้อนละ15 บาทค่ะ
อ๋อ
ที่สรรพคุณลืมหมดแล้วที่อาจารย์บอก
มาก อัน นี้ค่ะอันนี้จริงๆเราทำเอาไว้เพาะเอง
ยังลงพื้น
ค่ะ ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นเห็ดกระด้างอันนู้นส่งฝนสีเหลืองนู่นส่งฝนค่ะ
ต้องลงดิน ยังลงเห็ดฟาง
นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เห็ดฟาง โทรหาตาพรว่ามีเห็ดฟางให้ดูตรงห้องไหนบ้าง เนาะค่ะ